จากการลงพื้นที่สำรวจแหล่งโบราณสถาน ที่มีการขุดพบในพื้นที่จังหวัดสกลนครอย่างต่อเนื่อง ได้ปลุกกระแสการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ให้หันมาให้ความสำคัญกับแหล่งโบราณสถานต่างๆในพื้นที่โดยรอบเมืองขอมโบราณซึ่งเป็นที่ตั้งของจังหวัดสกลนครในปัจจุบัน ยิ่งสืบค้นยิ่งมีการค้นพบโบราณสถานแห่งใหม่เรื่อยๆนั่นแสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ในอดีตของเมืองโบราณแห่งนี้ เราได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบฐานหินลักษณะสี่เหลี่ยมจำนวนมากกระจายอยู่ทั่วไปในป่าท้ายหมู่บ้าน วัดแดนโมกสาวดีบ้านพานตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ชาวบ้านเรียกหินที่พบนั้นว่า หินแท่น วันนี้อาจารย์สันสนธิบุญโยธยาน นักพิภพวิทยานักดาราศาสตร์อาจารย์วรวิทย์ตรงศิริจากชมรมอารยธรรมสกลนครและรายการลุยผ่านเลน จะลงพื้นที่เพื่อสำรวจโบราณสถานแห่งนี้ ติดตามไปพร้อมกันครับ เราพบหินทรายมีลักษณะสี่เหลี่ยม มีการสกัดหินให้เป็นถาด พบกระจายอยู่ทั่วไปในบริเวณป่าแห่งนี้ จากการสอบถามหลวงพ่อวัฒนา ผู้ดูแลสถานที่แห่งนี้ทราบว่า มีการขุดพบหินทรายจำนวนมาก ภายใต้พื้นดินแปลงนี้
ที่เห็นสามก้อนเนี่ยเขาแตกออกมาแต่ถ้าเราดูนะว่าก้อนนั้นกับก้อนนี้เนี่ยน่าจะเป็นชิ้นเดียวกันมาก่อน
โอ้โอ้เพิ่นดูนี่
แต่ว่าแตกออกแต่ว่าชิ้นนี้เนี่ยอาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะใช้วิธีนี้ครับไปตัดต่อแล้วเอามาเอามาประกอบดูที่เข้ากันได้ไหม ถ้าเข้ากันได้เนี่ยก็แสดงว่าเป็นชิ้นเดียวกันแล้วแตกออกมาแต่ถ้าดูคร่าวๆเนี่ยรูปทรงเลขาคณิตเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกับหินที่สมบูรณ์แบบแล้ว ฉะนั้นโดยสรุปก็คือ หินเหล่านี้เนี่ยไม่ได้มีเพียงอันเดียว ก็แสดงว่าวัตถุประสงค์ของการใช้หินแบบนี้เนี่ย มีความเป็นไปได้สูงครับที่จะเป็นฐานแผ่ของตัวองค์ปราสาทหรือเป็นที่วางรูปเคารพขนาดใหญ่ไม่ต่ำกว่าสองเมตรครับ เอาเอาเอาขอบนอกก่อน
เออ เออ
ขอบนอกเท่าไหร่ครับ
อันนี้ ร้อยยี่สิบห้า
อ่าอ่าแล้วก็วัดดูที่ว่าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสไหม
อ่า เอาเอาเอามุมนั้นมุมนั้นอ่าร้อยร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าเท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็ ร้อยยี่สิบห้าเหมือนกัน
อ่าคราวนี้ขอบในขอบใน
อ่า ร้อยยี่ห้าร้อยยี่ห้าตัวนี้ เอ่อเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะสะ ไหนนะเก้าเก้าประมาณไม่ไม่ประมาณอ่ะเก้าสิบเลย
ขอบในเถอะ โอเคเดี๋ยวเราหักลบได้ครับ
แล้ว ฝั่งนี้นะครับ
อ่าแล้วเราดู
โอ้เออฝั่งนี้
ถ้าผมจะสันนิษฐานครับ มีสองแนวทาง
ความความความสูง
ความสูงวัดก่อนอ่าวัดความสูงก่อน
ยี่สิบ
เท่าไหร่ครับหนา
ยี่สิบเซน
หนายี่สิบเซน ผม สันนิษฐานเป็นสองแนวทางโดยใช้หลักทางฟิสิกส์ ทางคณิตศาสตร์เข้ามาจับนะ ข้อสันนิษฐานข้อแรกครับ น่าจะเป็นฐานที่ตั้งของรูปเคารพอย่างหนึ่งอย่างใด แต่รูปเคารพเหล่านั้นเนี่ยจะต้องฐานแบนเพื่อวางให้ใส่ขอบตรงนี้พอดี เอ่อทำไมผมนึกเชื่อว่าอย่างนั้น การที่ผู้สร้างทำขอบไว้ เจตนาก็คือจะต้องมีอะไรมาครอบ
อืม
แล้วก็ฐานเนี่ย ให้เท่ากับหรือเล็กกว่าขอบในเล็กน้อยเพื่อให้ลงพอดี
อืม ครับผม
ขอบก็จะเป็นตัวบังคับ ให้รูปเหล่านั้นเนี่ยไม่ขยับเขยื้อน
อืม ครับ ครับผม
มีความเสถียร
ครับผม
แล้วรูปเคารพ ไม่ว่าจะเป็น ศิวลึงไม่ว่าจะเป็นรูปเคารพอย่างหนึ่งอย่างใด จะต้องมีความสูงเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยสองเมตรเพราะว่าเราดูจากฐานครับ
อืม อืม
ทำไมผมถึงบอกว่ารูปเคารพนั้นน่าจะสูงถึงสองเมตร เราเอาข้อมูลนี้มาจากปราสาทภูเพก ปราสาทภูเพกเนี่ยแท่นหินที่เราพบ แล้วมีศิวลึงอยู่เนี่ย ยาวห้าสิบหกเซนติเมตร ขนาดห้าสิบหกเซนติเมตรครับ ยังศิวลึงนั้นยังสูงตั้งหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตร
นี่ครับเอ่ออาจารย์ครับนี่ก็ร้อยร้อยเก้าสิบแล้วครับเนี่ย
อ่า ครับนี่ครับนี่ อ่า คราวนั้น ถ้าเกิดอันนี้เนี่ย ตัวขอบขอบในเนี่ยกว้างถึงเก้าสิบเซนติเมตร
ครับ
ใหญ่กว่าห้าสิบหกเซนติเมตรต้องเยอะ
ครับผม
แล้วศิวลึงที่ปราสาทภูเพกสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตร
ครับผม
อันนี้เนี่ยอย่างน้อยต้องสองเมตรขึ้นไป
ครับผม
อ่าอันนี้อันนี้ข้อสันนิษฐานข้อที่หนึ่งครับ
อืม
ข้อที่สอง ผมยังไม่เคยขุดฐานรากปราสาทขอมมาก่อนเพราะว่ากฎหมายไม่อนุญาตให้เราขุดแล้วก็ผมก็ไม่เคยเห็นว่าฐานราก
อืม
แต่จากดูในเรื่องของวิชาฟิสิกส์และวิทยาศาสตร์
ครับ ครับผม
การก่อสร้างอะไรก็ตามเนี่ยต้องมีฐานราก เพราะ
อืม
สิ่งก่อสร้างนั้นมีวัตถุหนักมาก
อืม
ฐานรากเนี่ย ถ้าเป็นปัจจุบันก็มีสองวิธี
ครับผม
ในภาคอีสานเนี่ยเนื่องจากดินของเราพอขุดลงไปแล้วแข็งเขาเรียกว่าฐานแผ่
อืม
อาจารย์วรวิทย์นึกออกฐานแผ่นะ
ครับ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 
แต่ถ้าเป็นแถวภาคกลางที่เขาเป็นดินเหนียวและลึกมากเนี่ย
อืม
เขาจะตอกเสาเข็ม
ครับผม
ก็มีคร่าวๆสองวิธีนี้นะ
ครับผม
คราวนี้ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย ดินแถวอีสานเนี่ย เขาไม่ค่อยตอกเสาเข็ม
อืมครับ
เพราะว่าผมเคยคุมการก่อสร้างอาคารของภาคอีสานตอกเสาเข็มไม่ได้ครับ
ครับ
ตอกไม่ลงเพราะว่า
มัน มันแข็งโพด
มันแข็งเขาใช้ฐานแผ่
อืม
ฐานแผ่ปัจจุบันเนี่ยเป็นการเทปูน
ครับผม
ผูกเหล็กและเทปูน
ครับแกะออก
แล้วเอาเสามาตั้ง
ครับผม
แต่ในยุคขอมเนี่ยเทคโนโลยีแบบนั้นอาจจะยังไม่เกิด
ครับ
ก็เอาหินก้อนนี้ วางลงไปเลยคือขุดลงไปใต้ดิน
วางเรียงลงไปเรียงลงไป
อ่าห้าขุดลงไปใต้ดินครับให้ให้ถึงชั้นดินที่แข็งแล้วเอาหินอันนี้วางลงไป
อืม ครับผม
ส่วนเสาที่จะเป็นองค์ปราสาทหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
ก็มาตั้งอยู่บนนี้เลย
ครับผม
แล้วตรงนี้เนี่ยไม่ใช่มีอันเดียว
ครับ
จะวางอยู่เรื่อยเลยเพื่ออะไรเพื่อไปรองรับน้ำหนักเหล่านั้นถ่ายน้ำหนักตรงนั้นตรงนี้
อืม อืมครับ ครับ
ด้วยเหตุผลนี้ครับเราถึงเจอแท่นแบบนี้มากกว่าสามชิ้นขึ้นไป
อืม
ถ้าถ้ามีเพียงชิ้นเดียวเนี่ย น่าจะเป็นรูปเคารพหรืออะไรสักอย่างแต่ถ้าเราเจอจำนวนมากแล้วจากคำบอกเล่าของหลวงพ่อ
อืม
หลวงพ่อบอกยังมีมากกว่านี้อีกใช่ไหมครับเจอใต้ดินก็มี
ครับผม อืมครับ
เออที่ที่เจอใต้ดินครับหลวงพ่อ เออเขาอยู่ใต้ดินอยู่แล้วแล้วเราขุดไปเจอ
ไม่ไม่ไม่
เขาเขาอยู่ยังไงครับ
เออมันแต่ว่าเมื่อก่อนมันดินดินคงจะถมนะ
อ๋อคือพวกแง่ดินกลบลงไปลึกไหมครับ
ไม่ลึกไม่ลึกเพราะว่าอัดอัดเอาไม้ไม้ไม้กวาดกวาดแล้วเห็น
อ๋อโอเคก็ก็ฝังอยู่ตื้น
ก็ยังเห็นอยู่
อ่า
ๆอ่าก็ก็แสดงว่า
อืม
ฐานแบบนี้เนี่ยไม่ใช่มีอันเดียวมีหลายอันนั้นถ้ามีหลายอันเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงครับว่าเขาจะวางเป็นฐานราก เพราะว่าการก่อสร้างปราสาทเนี่ยปราสาทยาวกว้างแล้วก็ยาวเป็นเป็นสิบสิบเมตร
ครับผม
ฐานรากเนี่ยจะมีอันเดียวไม่ได้
ครับผม
นั้นผมก็อนุมานว่าหินอันนี้เนี่ยถ้าไม่วางรูปเคารพก็ต้องเป็นฐานรากอย่างใดอย่างหนึ่งเข้ากับเทคโนโลยีฐานแผ่ของปัจจุบัน
อืม
คราวนี้ถ้าสมมุติเป็นรูปเคารพก็ต้องมีจำนวนมาก
ครับผม
แล้วรูปเคารพเหล่านั้นเนี่ยต้องใหญ่มาก
อืม
คราวนี้รูปเคารพที่ใหญ่ๆเท่าที่ผมเคยเห็นที่กัมพูชาและที่ประเทศไทยอย่างเคยเห็นที่ปราสาทเมืองสิงห์ที่จังหวัดกาญจนบุรี
ครับผม ครับผม
เป็นรูปยืนของ
อืม
เอ่อพระโพธิสัตว์ครับ
ครับผม
แล้วพระโพธิสัตว์เนี่ยตรงตรงตรงขาของท่านเนี่ยเป็นฐานแผ่
อืม ครับผม
แต่ว่าฐานแผ่อันนั้นเนี่ยยังไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้
อื
ก็ต้องแสดงว่าถ้าเป็นรูปพระโพธิสัตว์หรือพระวิษณุ
ม อืม
หรือพระอิศวร
อืม
ฐานแผ่ใหญ่ขนาดนี้รูปเคารพต้องสูงเกินกว่าสองเมตรขึ้นไปครับ
ครับผม โอ้สองเมตรนะครับนี่เกือบสุดที่ผม
ค่ะ
เอ่อตลับเมตรเนี่ยครับสูงเนี่ยครับ สูงกว่านี้อีกนะครับ
นั่นอีกข้อมูลหนึ่งครับที่ที่เรามาเจออยู่บนพื้นดินอยู่ตรงนั้นตรงนี้
อืม
ก็แสดงว่า ผู้ผู้รับเหมาที่มาสร้างตรงนี้เนี่ยคงยังสร้างไม่เสร็จแค่
ครับผม
แค่สร้างฐานแผ่ไว้ก่อนแล้วฐานแผ่เนี่ยจะต้องไปฝังไว้ดินตรงนั้นตรงนี้
อืม ครับผม
ก็แสดงว่า เจตนาของผู้สร้างเนี่ยตรงนี้จะต้องเป็นสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่
ครับผม
แล้วเราดูจากเส้นทางอีกครับว่าเส้นทางตรงที่เรายืนตรงนี้เนี่ย
จากเมืองสกลนคร
อยู่ไม่ห่างจากเส้นทางราชมัคครา
ครับถนนดำ
ระหว่างตัวเมืองสกลนคร
ถนนดำทุกวันนี้
ผ่านสะพานขอม
อ่า
ไป อโลคยาสาร
ที่พนา
ไปหนองหานน้อย
ครับผม
แล้วก็ยังไม่ไกลจากปราสาทภูเพกด้วยทางขึ้นอ่า
เป็นเส้นทาง ฉีกออกมาอีกเส้นหนึ่ง
ครับ ก็ต้องแสดงว่าบริเวณนี้เนี่ยจะต้องมีสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่เป็นชุมชน
ครับผม
ซึ่งสอดคล้องกับ เอ่อเรื่องราวที่เราเคยทำมาตลอดว่า
ราชมัคคา
มีปราสาทขอมมีชุมชนเนี่ยกระจายอยู่รอบตัวเมืองสกลนคร
ครับผม
ไม่ได้อยู่ในเฉพาะตัวเมืองเพราะจารึกของขอมยังระบุชัดครับว่ามีอะไร
ครับผม
หมู่บ้านนูระพิเนาที่อยู่นอกตัวเมือง
อยู่ บ้านบัดพะเนาแถวโน้น
บ้านบ้านพะเนาอยู่นอกตัวเมือง
เนินเนินมะตูมใช่ไหม
ครับ เนินมะตูมแล้วเรายังไปพบที่อะไรอำเภอโพนาแก้ว
อืม เต่างอย
ริม ที่เต่างอย
บ้านปูพึ่ม
เราไปเจอมากมาย
อ่า
ก็ยืนยันครับว่าการสร้างชุมชนในยุคขอมเรืองเรืองอำนาจเนี่ยก็กระจายอยู่ทั่วไปแล้วแต่ละแห่งเนี่ยเขาก็จะมีการก่อสร้างปราสาทใหญ่หรือเล็กขึ้นอยู่กับความขนาดของชุมชน
อืม อืม ครับ
ยังไงก็ตามครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทางบ้าน
อืม
ถ้าท่านมีความเห็นที่แตกต่างจากผมสองคนระหว่างผมสันสนธิกับท่านอาจารย์วรวิทย์กับหลวงพ่อ
วัฒนา
วัฒนาถ้าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นที่แตกต่างก็กรุณาคอมเมนต์เข้ามา
ครับ
เราจะรวบรวมข้อคิดเห็นเหล่านั้นอย่างไรก็ตามครับสิ่งที่ผมกับท่านอาจารย์วรวิทย์สันนิษฐานเนี่ย เราเอาความเป็นไปได้ในเชิงคณิตศาสตร์
เท่าที่เห็นตอนนี้
เอาที่เห็นตอนนี้
อืม
ถ้าเราสามารถนั่ง time machine กลับไปเมื่อ พันปีที่แล้ว
ครับ
เราก็คงจะไม่ต้องมานั่งเดากันอย่างนี้
ครับผม
ทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเราเอาความน่าจะเป็นในเชิงคณิตศาสตร์ในเชิงวิทยาศาสตร์มาจับ
อืม อืม อืม
ส่วนข้อเท็จจริงจริงๆนั้นเนี่ย
ยังไม่รู้ไม่มีใครทราบ
ยังไม่มีใครรู้ครับ
อืม
แต่เรายังไงก็ตามเราก็ต้องทิ้งไว้เป็นปริศนาเพื่อพิสูจน์ต่อไปครับ
ครับ ครับผม